คืนที่ 2 เราไปกางเต็นท์ที่ Bigleaf Camp เชียงดาวค่ะ จากจุดชมวิวม่อนสนเรามาอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งจะลงมาทางวัดหาดสำราญ ทางนี้ค่อนข้างชันนะคะ ถึงว่าทางเจ้าหน้าที่ไม่แนะนำให้รถเล็กขึ้นมาจากทางนี้ค่ะ แต่ขาลงก็พอได้อยู่นะคะ ใช้เวลาลงมาไม่นานก็จะถึงถนนใหญ่ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ตั้ง GPS ไปที่ Bigleaf Camp ได้เลยค่ะ ก่อนถึง Bigleaf Camp เราแวะถ่ายรูปที่อุโมงค์ต้นไม้ก่อนนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆมาช่วงเช้าหรือว่าช่วงค่ำนะคะ เพราะว่าคนเยอะแล้วก็รถเยอะด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจับมือเที่ยวไปเรื่อยนะคะ วันนี้วันที่ 22 ธันวาคม 2568 ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่
วันนี้เราอยู่กันที่ Bigleaf นะครับ
ค่ะ
Bigleaf
บิ๊กลีฟที่อยู่เชียงดาวนั่นเอง
เชียงดาว ข้างหลังของเรานะครับเป็น
ดอยหลวงเชียงดาวค่ะ
ดอยหลวงเชียงดาว
ใช่ ก็คือพี่ข้าวกับพี่ใหญ่นะคะ เขาย้าย Bigleaf ที่อยู่จังหวัดเพชรบุรีที่เราเคยไปรีวิวมานะคะ ย้ายมาอยู่ที่เชียงดาวนะคะอยู่จังหวัดเชียงใหม่เนาะ
ใช่ครับ
วันนี้เรารีบมาเนาะจากดอยอ่างขางก็เลยอาจจะแบบไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เยอะเนาะมาถึงก็มาเปิดเลย
อืม ใช่
แล้วก็พอดีตอนที่เรามาที่เนี่ยค่ะ มันจะมีเทศกาลชิมชาเนาะใช่ มันจะมีเทศกาลชิมชาที่จัดที่ในส่วนของ Bigleaf พอดีเนาะ
อืม
ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆชมงาน อาจจะเป็นคืนนี้หรืออาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมงานว่ามีอะไรบ้างเนาะแล้วก็คืนนี้จะมีหนังกลางแปลงด้วย
อืม
2เรื่องด้วยกัน
มีดนตรีสดด้วยเนี่ยกำลังเล่นอยู่
ใช่ ไม่รู้เพื่อนๆได้ยินหรือเปล่า
<laughs> กำลังเล่นอยู่เนี่ย
เนาะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ชมลานพรุ่งนี้เช้าเนาะแล้วก็คืนนี้หรือพรุ่งนี้เช้าเนี่ยอาจจะพาเดินดูงานเนาะว่าเขามีจัดยังไงบ้างนะคะ
อืม อืม
กับเทศกาลชิมชาของเชียงดาว เนาะ
งานมันน่าจะมีกลางคืนเนาะไม่น่ามีกลางวัน
มีถึง 4 ทุ่ม
น่าจะมีกลางคืนนะเพราะตอนกลางวันมาไม่มีอะไรเลย
ใช่
น่าจะเป็น งานกลางคืน งานเย็นๆค่ำๆกลางคืน
ไม่เขามีตั้งแต่ เที่ยงบ่ายๆ
เหรอ
ถึง 4 ทุ่ม
อืม
ข้างหลังเราก็คือจะเป็น เขามาเล่นว่าวกัน
วันนี้ก็มีกิจกรรม
มีกิจกรรมเล่นว่าวกัน
เป็นลานเล่นว่าวนะครับ
ใช่อยู่ตรงลานที่เรากางพอดี
ใช่
<laughs> อาจจะเสียงเจียวจ้าวนิดนึงนะคะแต่ก็สนุกดีค่ะไม่เงียบเหงา
ใช่ ดีเป็นลานกางเต็นท์ที่เล่นว่าวได้นะครับ
โอเค ใช่
<laughs>
เอ๊ะยังไง โอเคก็เดี๋ยวยังไง เจอกันพรุ่งนี้เรามาสรุปลานให้อีกทีนึงเนาะว่าเป็นยังไง
ครับผม
โอเคตรงนี้จะเป็น
กำลังใจ อาจจะซ่อนไป
โซน
ไม่นานเธอคงจะคืนกลับมา
ดนตรีสดนะคะ
วันเวลาที่มันหายไป ขอกันได้ไหมเวลา ได้หรือเปล่า
ก็จะเป็นคนในชุมชนนะคะที่มาขายของกินเนาะ นี่ มีผักขาย
พี่ไม่ได้อยากกินสักอย่าง
นี่นะคะก็จะมี เสื้อผ้า มีของ ย่างด้วยนะคะ ค่ะ <laughs> ได้เลย อันนี้ก็จะมีผัดไทยนะคะ มีหม่าล่า ส้มตำ ตรงนี้ก็จะเป็นลาน หนังกลางแปลงคืนนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
อันนี้จะเป็นขนมปังปิ้ง มี หมึกย่างตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ เครื่องดื่มก็มีนะ ไข่กระทะ สลัดโล มีขนมโตเกียวด้วย ส้มตำน้ำลำไยนะคะ มี ผลิตภัณฑ์ ทาราโกยากิ ข้าวไข่เจียว คืนนี้ฝากท้องไว้กับร้าน ข้าวไข่เจียว ร้านขายเอามะม่วง อันนี้เป็นบรรยากาศ ตอนคืนนะคะ
พอทานข้าวเสร็จ พี่ข้าวกับพี่ใหญ่ก็ชวนเราสองคนมานั่งล้อมวงผิงไฟ แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวการมาทำ Bigleaf Camp ที่เชียงดาวแห่งนี้ค่ะ ยังไงเราสองคนขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
นี่ค่ะเเพื่อนๆเดี๋ยวจะมา รีวิวลานให้ฟังนะคะ ทางเข้าของเราก็คือจะมาจากตรงนี้ ตรงส่วนบริเวณนี้ จะเป็นลานจอดรถนะคะ ถ้าเกิดว่า เขายังไม่ได้จัดงานนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ จะเป็นในส่วนของการจอดคาร์แคมป์นะคะ ตรงนี้จะเป็นสวนบัว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชม ตรงนี้จะเป็นบริเวณโซน A ค่ะ ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่นะ ส่วนตรงนี้จะเป็น บริเวณที่เราสามารถมากางเต็นท์ได้ เวลาที่แบบเราไม่อยากที่จะอยู่กลางแจ้งนะคะ ก็คือสามารถมากางตรงนี้ได้ โอเค เดี๋ยวพาไปดู คาเฟ่นะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบ้านที่เป็นบ้าน ตัวอย่างของบ้านสามหลังนะ บ้านสามหลังเมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ทาง พี่ เขารีโนเวท ให้เป็น แบบปัจจุบันนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดู คาเฟ่นะ นี่คาเฟ่ ก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้ พอดียังไม่เปิดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำผู้ชาย1ห้อง ห้องน้ำรวมตรงกลาง1ห้องค่ะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำหญิง1ห้องนะคะ
แล้วก็ตรงตึกเนี้ยจะเป็นตึกที่สำหรับกางเต็นท์ก็ได้นะคะ ข้างบนแล้วก็จะมีเต็นท์ให้เช่านะ
ด้านข้างจะมีอ่างล้างมือ2อ่างพร้อมกระจก ส่วนด้านหลังก็จะเป็นโถปัสสาวะ3โถนะคะ ห้องน้ำจะแยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ เป็นห้องอาบน้ำกับห้องน้ำในห้องเดียวกันค่ะ แล้วก็ข้างในจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ
อันนี้จะเป็นด้านบนนะคะ ของอาคาร2ชั้น ตรงนี้ กางเต็นท์ได้นะ อันนี้จะเป็นเต็นท์ให้เช่านะคะ นี่จะเป็นแบบนี้เต็นท์ให้เช่านะ ถัดจาก โซนคาเฟ่นะคะ เดินมาก็ จะเป็น จุดล้างจานนะ อยู่ตรงนี้ จุดล้างจาน แล้วก็จะมีจุดต่อปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้นะคะ นี่จุดล้างจาน ของเรา แล้วก็จุดทิ้งขยะนะคะที่อยู่ตรงนี้ พอถัดจาก ที่ล้างจานนะคะก็ จะเป็น สนามหญ้าโซน B นี่ จริงๆตรงนี้จะเห็นเป็น ดอยหลวงเชียงดาวนะตอนนี้ น้องหายไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะต่อไปจะเป็น โซนลานหินร่มไม้นะคะ ตรงนี้แต่พอดีช่วงนี้จะ มีงานนะ ก็เลย ยังไม่เรียบร้อย แล้วก็ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำอีกจุดหนึ่ง ตรงนี้นะ เป็นห้องน้ำแล้วก็มี อาบน้ำได้ นะ2ห้อง แล้วก็มีโถปัสสาวะตรงนี้นะคะ2โถ
เดี๋ยวเรามารีวิวข้างในบ้านพักกันนะคะ ด้านในก็จะเป็นเตียงนอน แล้วก็จะมีโคมไฟให้ด้วยนะคะ ส่วนผ้าม่านตรงนี้สามารถเปิดดูวิวดอยหลวงเชียงดาวได้เลยค่ะ จะมีโต๊ะกับที่นั่งให้ตรงนี้ด้วยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นที่แขวนผ้าตรงนี้นะคะ ส่วนห้องน้ำก็จะแยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็มีกระจก มีอ่างล้างหน้าให้ค่ะ ส่วนประตูห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบผ้าม่านค่ะ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น สวนดอกไม้นะ สวยๆเลย มี ดอกคอสมอสด้วย อันนี้ต้นอะไรนะ
ฮะ
นี่ต้นอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ต้นอะไรไม่แน่ใจ รู้แล้ว บอกคำตอบให้ด้วย
แต่เขาบอกว่า ไม่ใช่นี่เหรอ เอาตรงไหนที่มันเป็นเก๊กฮวยอ่ะ ตรงนี้ไม่ใช่เก๊กฮวยเหรอ
อยู่ตรงนู้น
อ๋อ
หรืออันนี้เป็นดอกแก๊กฮวยนะเพื่อนๆ ส่งมาบอกด้วย นี่นะเป็นแบบ สวยมากๆ บรรยากาศดีมาก
โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปลานกันค่ะ
โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราหนีมาสรุปลาน <laughs> อยู่ตรงโซนดอกไม้นะคะพอดีเขาเปิดเพลงเสียงดังเนาะ ค่าบริการกางเต็นท์ที่นี่นะคะจะอยู่ที่
คืนละ 200 บาทต่อคนต่อคืนนะคะ เด็กต่ำกว่า 10 ขวบฟรีนะคะ แล้วก็เด็กอายุ 10-12 ขวบเนี่ยจะอยู่ที่คนละ 100 บาทนะคะ
อืมเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้
ใช่ มีสัญญาณมือถือนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยจะมีบ้านพักด้วยนะ 3 หลังนะคะ คืนละ 1,800 บาทต่อคืนนะคะ พักได้ 2 คนค่ะ จะฟรีข้าวเช้าให้ด้วย
อืม
ห้องน้ำมีกี่จุดคะ
ห้องน้ำมี2จุดนะครับมีตรง คาเฟ่ จะมี3ห้อง ก็จะมีแยกหญิงชายอย่างละ1ห้อง ส่วนห้องกลางเนี่ยก็คือเป็นห้องรวมเข้าได้ทั้งหญิงทั้งชาย แล้วก็ ตรงบ้าน สามหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นอีก2ห้องนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้แยกหญิงชายนะครับก็คือสามารถ เข้าได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย อือฮึ
จะบอกว่าที่บ้านพักอ่ะมีห้องน้ำในตัวนะคะไม่ได้แยกออกมาเนาะ ที่ห้องน้ำที่อยู่ใกล้ๆตรงจุดบ้านสามหลังเนี่ยก็คือไว้ให้คนกางเต็นท์โซนเนี้ยอยู่
ส่วน
อาบน้ำ
ใช่
ใช่ แล้วก็ ที่เนี่ยจะมีอ่างล้างจานให้นะคะ เนาะมีอ่างล้างจานให้ตรงเนี้ยค่ะ ใกล้ๆกับ
ลานหญ้านี่แหละ
ลานหญ้าข้างหลังเนาะแล้วก็จะมีจุดทิ้งขยะให้นะคะ
อืม
จะอยู่ ใกล้ๆกัน
ใช่
อือฮึ
อยู่ริมถนนระหว่างลานหินกับลานหญ้า
ใช่ แล้วก็มีที่นี่มีรถเข็นให้บริการนะคะ
รถเข็นก็เอาได้จากตรงข้างคาเฟ่ครับก็จะ มีจุดบริการไว้อยู่ตรงนั้น
ใช่ แล้วก็ ที่เนี่ยจะมี คาเฟ่นะ จะมี อาหารให้บริการนะคะ ตามสั่ง เนาะ
อืม
ใช่ แล้วก็ ห้องน้ำเนี่ย มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย แต่เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นแบบแก๊สนะ แต่ไม่ต้องกลัวปลอดภัยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ
อืม
โอเค ก็ วันนี้อาจจะขลุกขลักนิดนึงนะ เพราะว่าแบบว่าเขามีเทศกาลพอดี
งานอะไรนะ
ชิมชา กาแฟ
อืม
ของเชียงดาวค่ะ ใช่ ที่จะมาจัด แถวๆเนี้ยเป็นประจำ เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปค่ะ คลิปหน้าเราก็ยังอยู่ที่เชียงใหม่นะ ถ้ายังไงติดตามด้วยนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนนะ โอเค วันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night. We